ข่าวดีสำหรับชาวสวนยางทั้งเจ้าของสวนและคนกรีดยาง มีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ข่าวนี้สำหรับชาวสวนยางทั้งหลายที่ขึ้นทะเบียนไว้กับการยางแห่งประเทศไทย แต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ มีหลายท่านที่ถามเข้ามาว่า เป็นลูกจ้างกรีดยาง ขึ้นทะเบียนกับกยท.แต่ไม่ได้มีสมุดเล่มเขียว ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรอำเภอ จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์นะคะ สามารถเข้าไปติดตามข่าวเต็มๆได้ที่ลิงก์ที่คำอธิบายคลิปเลยค่ะ ชงครม. หนึ่งจุดห้า แสนล้าน เยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ชาวสวนคนกรีดยางเฮได้ทั่วถึง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน นายประพันธ์บุญเกียรติ ประธานคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.เปิดเผยว่า ขณะนี้ทะเบียนชาวสวนยางมีประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านรายหรือ หนึ่งจุดแปด ล้านทะเบียน ซึ่งแบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่ทำกินในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน หนึ่งจุดสี่สาม ล้านรายหรือทะเบียน และทะเบียนเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แสนรายหรือทะเบียน ได้หารือเรื่องของทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้ว เกี่ยวกับการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยางแม้ว่าการยางแห่งประเทศไทยจะมีมาตรการชดเชยราคายางพาราที่ราคายางแผ่น หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม แต่ในส่วนของการเยียวยาโควิด สิบเก้า และภัยแล้ง ชาวสวนยางก็ต้องได้ เพราะถือว่าเป็นคนละส่วนกัน ในส่วนของการชดเชยราคา เป็นมาตรการของกระทรวงที่เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป หลังจากการชดเชยภาพรวมเกษตรกรผ่านครม.ไปแล้ว ซึ่งก็แปลว่ากยท.พยายามที่จะผลักดันให้ชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.นะคะ ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะคะ ส่วนเงินประกันรายได้ชาวสวนยางก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ชาวสวนยางจะต้องได้รับ หลังจากโครงการเยียวยาผ่านไปค่ะ รายงานข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า กระทรวงเกษตรเตรียมเสนอมาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า และภัยแล้ง วงเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เสนอครม.โดยการจ่ายเยียวยาตามทะเบียนเกษตรกรที่ได้ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง และการยางแห่งประเทศไทย ประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านทะเบียน โดยการจ่ายเงินจะจ่ายผ่านบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เบื้องต้นกระทรวงเกษตรได้ชี้แจงหลักการเงื่อนไขและเหตุผล ความจำเป็นที่จะต้องเยียวยาเกษตรกร ต่อคณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องเสนอครม.แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองไม่ได้มีปัญหาหรือข้อสงสัยเรื่องใดๆ ยกเว้นกระทรวงเกษตรจะต้องให้กรมส่งเสริมการเกษตรไปหารือกับกยท.เพื่อขจัดความซ้ำซ้อนของทะเบียนเกษตรกร ก่อนที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สำหรับทะเบียนเกษตรกรที่มีการตรวจสอบความซ้ำซ้อน เพราะแต่ละหน่วยงานโดยในเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลัก ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของทะเบียนเกษตรกรทั้งหมด เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่มีการจ่ายเงินซ้ำซ้อน บัตรประชาชนหนึ่งใบจะได้รับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ และการลงทะเบียนเกษตรกรไว้ในปี สองห้าหกสอง และ สองห้าหกสาม เป็นทะเบียนเกษตรกรล่าสุดที่มีการปรับปรุง มีจำนวนประมาณ แปดจุดสองสี่ ล้านครัวเรือน จากก่อนการปรับปรุงเพื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนมีอยู่ สิบจุดหกสี่ ล้านครัวเรือนค่ะ โดยแบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมปศุสัตว์จำนวน สองจุดหกเก้า ล้านราย เกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมส่งเสริมการเกษตร เจ็ดจุดห้าสอง ล้านครัวเรือน และเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมประมง สี่จุดสามหก แสนราย ทั้งหมดมีความซ้ำซ้อนกันประมาณ สองจุดสี่ ล้านราย ส่วนทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางแบ่งได้ดังนี้ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านราย เป็นเกษตรกรที่มีเอกสารสิทธิ์ หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านไร่ คนกรีดยางจำนวน สองแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย รวมเกษตรกรเจ้าของสวนและคนกรีดมีจำนวน หนึ่งจุดสี่สาม ล้านราย ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มีจำนวน สี่แสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับพี่น้องชาวสวนยาง แต่ยังไงก็ขอให้รอฟังข่าวฟังมติคณะรัฐมนตรีอีกครั้งนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ ว่าหลักเกณฑ์การจ่ายเงินสำหรับเกษตรกรทุกกลุ่มนะคะ ทุกอาชีพ ทั้งเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรอำเภอ กรมปศุสัตว์ กรมประมง การยางแห่งประเทศไทย รวมทั้งสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล ทุกท่านถือเป็นเกษตรกรหมดนะคะ รอความชัดเจนหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้อีกครั้งค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ